คลิปนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะ ห้องชมพูพันทิพย์นะคะเพนท์เฮาส์สวีทค่ะ ห้องราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคืนนะคะ ของโรงแรม Eastin Grand Phayathai ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นทางเดินเข้าห้องค่ะ จะเห็นว่ายาวมาก เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ครึ่งทางนะคะ ยังไม่ถึงเลยอะ เฮ้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็น สอง โซนหลักๆด้วยกันค่ะ ก็คือโซนแรกนะคะเป็นโซนของเจ้าของห้องค่ะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็น living ขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถนะคะ ให้ช่างแต่งหน้ามาก็ได้ หรือพาเพื่อนๆมา hang out ก็ได้นะคะ อยากให้ดูตรงนู้นนะคะ อันนี้เป็นวิวของชั้น สี่สิบเก้า ค่ะ บริเวณ living ของห้องเจ้าของเนี่ยนะคะ จะมีทั้งโซนโต๊ะทำงานค่ะ บริเวณโซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ในห้องนะคะเราจะเห็นว่ามีภาพตกแต่งไว้เนี่ยเป็นดอกชมพูพันทิพย์ค่ะ ในส่วนของโซนห้องนอนและห้องน้ำนะคะ บริเวณเตียงเนี่ยค่ะ ปลายเตียงนะคะสามารถเปิดม่านนะคะ เห็นวิวแบบพาโนรามาได้เลยค่ะ ในห้องนี้นะคะยังมีโซนของ walk-in closet นะคะ แล้วก็ห้องแต่งตัวด้วยค่ะ ส่วนของห้องน้ำนะคะ นอกจากมี shower แล้วยังมีbathtub ขนาดใหญ่นะคะ ที่มองออกไปแบบ panoramic view ได้ด้วยค่ะ amenities ของที่นี่นะคะ หรือว่าพวกเครื่องใช้เนี่ยเขาก็ให้เป็นของบูการีทั้งหมดเลยค่ะ แต่ความพิเศษของห้องชมพูพันทิพย์เพนท์เฮาส์สวีทเนี่ยนะคะ เราต้องบอกว่ามันเป็นโซนด้านนี้ค่ะ โซนที่มี dining area นะคะ แล้วก็โซนครัวด้วยค่ะ เลยจากตรงนี้ไปนะคะ จะบอกว่าเป็นโซนที่พิเศษมากๆ ก็คือโซนที่เพื่อนๆสามารถจัด private party ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะ โซนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะ after party ด้านล่างเสร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่จุใจค่ะ มีเพื่อนๆที่กำลังเมาเมากึ่มๆนะคะ สามารถมาต่อปาร์ตี้กันได้บนนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ มีทั้งโซนที่เป็นโต๊ะค็อกเทลนะคะ แล้วก็มีบาร์ด้านนู้นด้วยค่ะ ถึงแม้จะบอกว่าราคาของห้องนี้นะคะ สูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าจากการที่เราไปห้องสวีทมาหลาย ๆ ที่นะคะ ก็จะบอกว่าที่นี่นะมีความครบแล้วก็คุ้มมากเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีโซนนะคะ เป็นโซนห้องนอน โซนห้องนั่งเล่นสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ แล้วก็ยังมี private area ค่ะสำหรับเพื่อน ๆ นะคะ ที่จะมา hang out มาโซเชียลนะคะ หรือว่าช่วงแต่งหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวที่จัดงานแต่งที่ Eastin Grand Phayathai นะคะ ก็มีสิทธิ์จะได้พักที่ห้องนี้ฟรีด้วยค่ะ สามารถสอบถามสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ ได้จากเซลเวดดิ้งของคุณเลยค่ะ